เราคิดว่ามีคนจำนวนหนึ่ง มีความทุกข์ใจมาก ทำอะไรก็ไม่สมหวัง ทำอะไรก็ผิดหวัง ก็เกิดความท้อแท้ จิตใจเหี่ยวแห้ง เกิดความคิดมากคิดวน เกิดเป็นความรู้สึกที่เป็นทุกข์อย่างยิ่ง เราจะแนะนำเขาได้ยังไงถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเรา เป็นเพื่อนเรา เป็นคนในครอบครัวเรา เราจะปลอบประโลมให้กำลังใจเขาได้อย่างไร แล้วจริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะแนะนำเขาด้วย สิ่งที่สำคัญคือชี้ให้เห็นถึงความทุกข์ที่เขากำลังมีอยู่ ว่ามันเกิดขึ้นจากใจเขา พยายามเปลี่ยนบรรยากาศให้เขา ชวนพูดชวนคุย มีอัธยาศัยน้ำใจที่ดีต่อเขา ถ้ามีเงื่อนไขพาไปเที่ยวพาไปเปลี่ยนบรรยากาศภายนอกบ้านบ้าง แล้วก็ให้กำลังใจ ให้ให้เขาเห็นแสงสว่างในชีวิต ก็มีโอกาส มีโอกาสที่เราจะช่วยเขาได้ เขาต้องการเราให้เราช่วย เราเป็นคนช่วยเขา แล้วเขาต้องการให้เราช่วยด้วยซ้ำ ถ้าไม่มีเรา เขาอาจจะถลำลึกลงไป ถลำลึกลงไปก็ได้ ท่านเป็นผู้ที่จะช่วยเขาได้